สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันในรอบคืนนี้นะครับ ก็รอบดึกถึงคืนนี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของ ฝนสดนะครับในรอบดึกนะครับ ซึ่งก็ล่าสุดก็เจอกลุ่มฝนนะครับกำลังถล่มในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับว่ามีกลุ่มฝนที่ไหนบ้างนะครับ ถ้าดูจากกลุ่มเมฆนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ แถวแม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่นะครับ แถวอุตรดิตถ์นะครับ แถวนครสวรรค์นะครับ แถวกำแพงเพชร แถวตากนะครับ พระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครนะครับสระแก้วนะครับ จันทบุรีตราดระยองนะครับ รวมทั้งโคราชนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญภาคใต้ก็เจอกลุ่มเมฆฝนนะครับ แถวประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี ระนองพังงากระบี่ภูเก็ต ชุมพร สุราษฎร์ธานี ตรัง สตูล พัทลุงนะครับ หาดใหญ่ สงขลานะครับ แล้วก็ยะลานราธิวาส ปัตตานีนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนปกคลุม กลุ่มเมฆฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับ ก็เมื่อเช็คดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะครับ มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับนี่นะครับแถวโซนภาคเหนือแถวแม่ฮ่องสอน แถวเชียงใหม่นะครับ แถวแม่ฮ่องสอน แถวเชียงใหม่ แถวพะเยานะครับ แถวแพร่ แถวลำพูนลำปางบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนนี้นะครับภาคกลางนะครับ โซนนี้ก็เป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนกำลังจ่อถล่มเข้ามานะครับ รวมทั้งในโซนนี้นะครับ พระนครศรีอยุธยา นครนายกสระบุรีนะครับ ปราจีนบุรีนะครับสระแก้ว แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นจันทบุรีนะครับ ก็มีกลุ่มฝนรวมทั้งตราดนะครับ ก็กลุ่มฝนกำลังตกหนักอยู่ณเวลานี้ เช่นเดียวกับในส่วนของภาคใต้นะครับ แถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ รอบดึกฝนกำลังเข้ามานะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ ฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาเป็นชุดใหญ่ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแถวนี้นะครับ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ต ตรังสตูลนะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ตรังนะครับ พัทลุงสงขลานะครับ แถวนี้ก็เป็นนราธิวาสนะครับ ปัตตานียะลานะครับ ก็มีกลุ่มฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ตั้งแต่ภาคกลางลงมานะครับ กลางตะวันออกใต้รวมทั้งภาคเหนือทางด้าน ตะวันตกเนี่ยก็มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของภาพรวมข้อมูลนะครับในระดับอำเภอนะครับว่า โซนไหนนะครับที่มีฝนอยู่ณเวลานี้ โดยเช็คข้อมูลจากเรดาร์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เดี๋ยวมาเช็คนะครับว่ามีที่ไหนนะภาคเหนือนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนกระจายตัวนะครับ กลุ่มฝนกระจายตัวอยู่โซนนี้นะครับ โซนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอเชียงดาว อำเภอเวียงแหนะครับ แล้วก็ชัยปราการเชียงใหม่ฝนตกหนักนะครับ เชียงดาวเชียงใหม่บางส่วนนะครับพร้าวเชียงใหม่ แล้วก็แม่แตงเชียงใหม่นะครับฝนตกหนักบางส่วนสันทรายนะครับ เชียงใหม่ แม่ริมเชียงใหม่นะครับ หางดง สันป่าตอง ดอยหล่อนะครับ จอมทองนะครับฝนตกหนักนะครับ แล้วก็แม่แจ่มเชียงใหม่ ฮอดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ดอยเต่าเชียงใหม่อำเภออมก๋อยเชียงใหม่ฝนตกหนักนะครับลี้ลำพูนนะครับ บางส่วนนะครับ แล้วก็งาวลำปางบางส่วน แจ้ห่มลำปางบางส่วนนะครับ วังเหนือลำปางบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ เมืองแพร่ บางส่วนแล้วก็ท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับ เมืองอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่ตกอยู่โซนภาคเหนือนะครับ รวมทั้งดอยเต่าเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมก็ เคลื่อนตัวค่อนข้างจะกระจายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่ตกอยู่ในโซนที่เคยตกเมื่อคืนนี้นะครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับ ไปดูเรดาร์ของ พิษณุโลกนะครับ ก็จะเจอกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นี่นะครับท่าปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองไผ่เพชรบูรณ์บางส่วนนะครับ ชนแดน แล้วก็ที่เหลือก็เล็กน้อยนะครับประปรายแถวนครไทยพิษณุโลกนะครับ ตรงนี้ก็ลี้ลำพูนนะครับ นี่คือในส่วนของเรดาร์ของ พิษณุโลกนะครับ ไปดูเรดาร์ขอนแก่นนะครับ ก็เจอกลุ่มฝนอยู่โซนนี้นะครับ แถวเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ที่เหลือก็จะมีแถวคอนสวรรค์ชัยภูมิ เมืองชัยภูมิ อำเภอแก้งสนามนางนะครับอำเภอบัวใหญ่ อำเภอแวงน้อยขอนแก่นนะครับ แล้วก็อำเภอพลขอนแก่นบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนภาคกลางนะครับ ภาคกลางนี่อยู่โซนนี้นะครับ ก็เจอกลุ่มฝนอยู่แถววังน้อยพระนครศรีอยุธยานะครับคลองหลวงปทุมธานี หนองเสือปทุมธานี องครักษ์นครนายกนะครับ บ้านนานครนายก กบินบุรีปราจีนบุรีนะครับ นาดีปราจีนบุรี แล้วก็เมืองสระแก้ว โซนนี้ก็จะมีอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ นครชัยศรี นครปฐม แล้วก็บางใหญ่นนทบุรีนะครับ ก็มีกลุ่มฝนนะครับที่ น่าจะเริ่มที่จะ ตกนะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับ รอบนี้ต้องเป็นรอบของภาคใต้นะครับ เดี๋ยวดูตะวันออกก่อนนะครับท่านผู้ชมเรดาร์สมุทรสงครามนะครับ นี่นะครับแถวคลองหลวงปทุมธานีฝนตกหนักนะครับหนองเสือปทุมธานี องครักษ์นครนายกบ้านนาโซนนี้ก็กบินบุรีปราจีนบุรีนะครับนาดีปราจีนบุรีอำเภอเมืองสระแก้วนะครับศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีพนมสารคาม ท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะมีแถวบางกรวยนนทบุรี บางใหญ่นนทบุรีนะครับ พุทธมณฑลนครปฐมนครชัยศรีเมืองนครปฐมนะครับ ไปดูในโซนของภาคใต้นะครับในเรดาร์ชุมพรนะครับก็จะเจอกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับสวีชุมพร กระบุรีนะครับระนองนะครับอำเภอท่าแซะชุมพร อำเภอเมืองระนองนะครับอำเภอพะโต๊ะชุมพร อำเภอละแมชุมพรนะครับ อำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานี อำเภอไชยาสุราษฎร์ธานีนะครับท่าฉางสุราษฎร์ธานี วิภาวดีสุราษฎร์ธานีนะครับพุนพินสุราษฎร์ธานี คีรีรัตน์นิคมนะครับคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีบ้านตาขุนสุราษฎร์นะครับพนมสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับ ดอนสักนะครับ บ้านนาสาร เวียงสะนะครับสุราษฎร์ธานีนี่ฝนตกเยอะนะครับท่านผู้ชม คุระบุรีพังงานะครับกะเปอระนองก็ตกบ่อยนะครับเมืองระนองนะครับโซนนี้ กระบุรีนะครับท่าแซะชุมพรแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นขนอมนครศรีธรรมราชนะครับ สิชนนครศรีธรรมราชท่าศาลานครศรีธรรมราชนพิตำนครศรีธรรมราชนะครับ พรหมคีรีนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องฉวางนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนส่วนใหญ่ก็อยู่โซนภาคใต้นะครับเดี๋ยวดูกลุ่มฝนชุดนี้นะครับดูทิศทางของกลุ่มฝนนะครับก็ เคลื่อนตัวจากตะวัน ตกมาทางด้านตะวันออกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับในส่วนของโดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักนะครับแล้วก็ตกต่อเนื่องมา หลายวันแล้วก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับในส่วนของ จังหวัดในโซนภาคใต้นะครับเดี๋ยวไปดูโซนล่างสุดนะครับทางด้านเรดาร์สทิงพระนี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่นะครับตรงนี้หนักมากนะครับท่านผู้ชมภาคใต้เฝ้าระวังด่วนนะครับ ไล่มาตั้งแต่โซนนี้นะครับกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี อำเภอดอนสักนะครับ อำเภอพุนพินอำเภอบ้านนาสารอำเภอเคียนซาอำเภอเวียงสะอำเภอพระแสงอำเภอชัยบุรี อำเภอ ปลายพญากระบี่นะครับอ่าวลึกกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่นะครับอำเภอเขาพนมกระบี่อำเภอเหนือคลองกระบี่นะครับอำเภอคลองท่อมกระบี่อำเภอลำทับกระบี่นะครับ โซนนี้ก็จะเป็น สีเกาตรังนะครับ อำเภอวังวิเศษตรังอำเภอห้วยยอดตรังอำเภอรัศดาตรัง อำเภอเมืองตรังนะครับอำเภอนาโยง อำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียนนะครับ อำเภอกันตังนะครับก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นป่าพยอมพัทลุง อำเภอควนขนุนพัทลุงนะครับอำเภอศรีบรรพต อำเภอศรีนครินทร์นะครับอำเภอเมืองพัทลุง อำเภอปากพยูนนะครับอำเภอบางแก้ว อำเภอป่าบอน อำเภอตะโหมดนะครับ อำเภอเขาชัยสนนะครับกงหลานะครับพัทลุงนะทั้งจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับก็ค่อนข้างจะตกหนักนะเป็นสีแดงนะครับ สงขลานะครับอำเภอระโนดนะครับ อำเภอกระแสสิน อำเภอสทิงพระนะครับ อำเภอสิงห์นคร อำเภอควนเนียงนะครับสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่ อำเภอรัตนภูมินะครับก็มีฝนตกนะครับ เช่นเดียวกับสตูลนะครับทุ่งว่านะครับอำเภอทุ่งว่า อำเภอมะนัง อำเภอควนกาหลงนะครับอำเภอท่าแพนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ในโซนภาคใต้นะเวลานี้นะครับแล้วก็ โซนนี้นะครับโซน จะแนะนราธิวาสนะครับสุขิรินนราธิวาสอำเภอแว้งนราธิวาสนะครับสุไหงปาดี แล้วก็ตากใบนะครับแล้วก็มีบางส่วนอยู่แถวมายอปัตตานีนะครับ ดูกลุ่มฝนชุดนี้นะครับใหญ่ชุดใหญ่นะครับก็เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับดูทิศทางนะครับกลุ่มฝนนะครับ ค่อนข้างจะหนักในส่วนของภาคใต้นะครับ เป็นภาพรวมนะเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนภาคใต้นะครับก็กลุ่มฝนตกหนักนะครับ ดูในส่วนของเรดาร์ตรังนะครับก็จะเห็นนะว่ากลุ่มฝนเนี่ยค่อนข้างจะกระจายเยอะนะครับ ดูกลุ่มฝนนี่นะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นตกหนักนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ดูเรดาร์ภูเก็ตนะครับนี่คือกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลัง ตกอยู่ณเวลานี้ในโซนของภาคใต้นะเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็นี่คือในส่วนของชุมพรนะภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงมานะครับท่านผู้ชมฝนตกหนักนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ